สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเก็บพริกในสวนนะคะ เก็บพริกเนี่ยวันเดี๋ยวจะทำเลี้ยงพระวันสงกรานต์นะคะ ทำบุญเนี่ยยายให้มาเก็บพริกเต็มต้นเลยค่ะเนี่ยเยอะแยะเลย
จะทำน้ำพริก
จะทำน้ำพริกกะปิ
จะทำน้ำพริกกะปิปลาทูทอด
ต่อนะ
แล้วก็มีแกงส้ม
อุ้ยเสียอุ้ยอะไร
มีเซนอะไรเยอะแยะเลยลูกนู่นน่ะ
คือมะม่วง
เก่งจังเลย
แล้วน่าจะโดนอะไรแดงๆเนี่ยลูก
ลิสติแม่ปะคะ ลิสติแม่ค่ะ
เยอะแยะเลยเก็บ
โอเคหนู
นี่ค่ะ
มาที่
คุณยิเซีย
นี่ลูกอันนี้ลูกนี่
Be careful, be careful, be careful.
ลูก ใส่นี่ลูก อ่ะ
เต็มตามตู้
เออเอา
แม่ถือให้
คุยกับคุณผู้ชมสิลูก เป็นไงบ้างคะอลิซาเบธคะเป็นไงบ้างลูก
โอ้เนี่ย อันนี้เขียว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 เนี่ยไม่รู้ออกกล้องจะเห็นหรือเปล่านะคะ
แดงทั้งต้นเลยค่ะ บางอันก็ไม่แดง
ใช่ เพราะว่ามาปิดนี่
แต่
ค่ะ
ไง
สีแดงเนี่ยจะเห็นค่ะทุกคน
สีแดงทั้งต้นเลย
เพราะมาปิด
สี
ค่ะ
แดงจะมองเห็น
แล้วก็มีดอกไม้ด้วยค่ะ
แต่ว่า อันนี้ลิตเด็ดเนี่ยลูกสองอันเนี่ยลูก
แป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวแม่ช่วยเด็ดอันนี้แม่ถือจาน
วีเซ่คะเป็นไงบ้างลูก
นี่
โอ้โหอย่างเต็มอันแดงหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะทั้งใบ
อืม
แดง
อืม
หล่น
อืม
ใบพริกด้วย
อ่ะไว้ให้มันเป็นไรลูกอลิซาเบธ ระวังนะคะ
มีมดมีมด
อ่ะแล้ว bye bye
นี่ก็จะทำพริกทอดน้ำ พริกปลาทู
bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าจะช่วย
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะทำเลี้ยงพระพรุ่ง
นะ
บายบายค่ะ
นี้นะคะ
นะคะก็เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ
นะคะ
โมทนาบุญก็ได้ทุกคนนะคะพรุ่งนี้
โอเค
แล้วก็
ทำบุญเดี๋ยว
สวัสดีวันสงกรานต์ค่
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้
นะ
ตอนเช้ามี
ะ
ใจบา
ใส่บาตรปีใหม่10 องค์แล้วก็
แล้วก็สามารถทำบุญดี
เลี้ยงพระเพลก็
ประมาณ
ที่บ้าน
องค์ค่ะ
ที่บ้านสวน
ที่บ้านสวนนะคะ
นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะลงภาพจะนะจะลงวิดีโอให้ดูนะคะ
ส่งภาพให้ดูนะคะ
ก็วันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ค่ะแล้วก็ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
ขอให้มีความสุขแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แฮปปี้